หลังจากพระฉันเวลาหกโมงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่างองค์ต่างไปทำหน้าที่ เมื่อ คนเลี้ยงพระแล้วต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของพระเลี้ยงคน เป็นโรงอาหารอยู่ที่ศาลาสี่ไร่ ตอนพิธีสะเดาะเคราะห์คนก็มารับประทานอาหาร อาหารเรียบร้อยมาทานเรียบร้อยก่อนเจ็ดโมงเช้า เพื่อเตรียมตัวไปถวายสังฆทานเป็นบุญต่อไป เจ้าอาวาสท่านเจ้าคุณภาวนากิจวิมล เลี้ยงคน เลี้ยงแบบไม่อั้น มารับประทานอาหารตอนไหนก็มีทั้งนั้น ทั้งของหวานของคาวน้ำ ปานะและก็น้ำเปล่า อันนี้โรงครัววัดท่าซุง มี กับ ปลาอาหารข้าวสวยอันนั้นข้างหลังเป็นครัว อาหารน้ำพริก เป็นหลักของ ขนมจีน น้ำยา ตักได้ตามอัธยาศัยหิวมากตักมากหิวน้อยก็ตักมากเพราะของเยอะ
มะเขือคืน
อันนี้เขาเรียกมะเขือคืนกินแล้วผมคืนเขาก็ไม่กินกัน
เขาบอกให้มากินกับปลาร้าโอ้โหแล้วเรา
อ่ามะเขือคืนต้องกินกับปลาร้ามันสมกันพอดีเลยแหละ
น้องมันอร่อยนะ
ทั้งคืนทั้งร้าว่าอร่อยอย่าบอกใครเชียว กินคนเดียวก็ไม่อร่อยเท่ากินหลายคน
งั้นล้างล้างแล้วขึ้นไปตั้งเลยเนาะ
นี่อันนี้แม่ครัวกำลังล้างผักล้างปลาไม่ใช่ซื้อมาใหม่ๆก็ทำเลย
ใช่ต้องล้างก่อนล้างไม่เกลี้ยงไอ
นี่ อาหารสมบูรณ์มากวัดนี้รวยครับ อ่าไม่ยากจนไงอาหารอิ่มหมีพีมันสมบูรณ์มันหมายความว่าอย่างนั้น นักเรียนพระนักเรียนพระสุธรรมยานมาช่วยทั้ง ช่วยงานและช่วยรับประทานอาหาร ล้างจานล้างเจินเรียบร้อย เพราะว่าหลวงพ่อท่านอบรมมาดีไม่ใช่กินทิ้งกินขว้างจาง จานเจินช้อนวางเกลื่อน ไม่ใช่อย่างนั้น ใครกินใครล้าง นะสะอาดหมดจดเรียบร้อย เป็นระเบียบ อย่างเช่น บุคคลชั้นดี โอเลี้ยง ของคุณเต่าและคณะมาจากโคราชเลยนะน่ะมาไกลเชียว มีน้ำกาแฟชาเย็น ตักได้ตามอัธยาศัย คณะคุณสอยดอกไม้คณะแม่ชีพยวน เลี้ยงน้ำหวานเย็นชุ่มฉ่ำ อากาศร้อนๆดื่มน้ำหวานอย่างนี้ชื่นใจ ทานที่นี่ยังไม่พอยังใส่ถุงเตรียมไว้ให้เอาไว้เดินทานได้อีก
เก๊กฮวยใบเตย
ทางไหนจะเนี่ย
ของที่วัด
กะเหรี่ยงหรือเปล่าเนี่ย
จำได้ไหม เห็นพ่อขวดนั่นก็เป็นกระเรียง
เก๋ดีนะ
ซื้อไม่ให้ผมลงมาอะไร
อ๋อ นี่เลี้ยงน้ำปานะเป็นน้ำใบเตย ไม่ใช่เตยจ๋าแม่เตยต่ำเตี้ยนะ หม้อสูงเป็นเมตรเลยครับ ท่านผู้ชม นี่สามหม้อล้วนๆนี่รับประทานกันทั้งวันเลยครับ อันนี้ผัดไทยขนาดยังไม่ตักใส่ปากเลยบอกอร่อยแล้ว
เขาบอกว่าเจ้านี้อร่อย
นะเขาบอกเจ้านี้อร่อย
เขาบอกถ้าไม่กินแล้วจะเสียใจ
ถ้าไม่กินแล้วจะเสียใจเพราะหมดก่อนวันนี้ถ้าใครช้ำในก็กินใบบัวบกนะครับ ที่นี่แม้แต่ชีสินแปดยังเป็นนักมวยเลยต่อยไข่ใหญ่เลยครับนี่ครับ
ต้องกินผัดไทยแล้วก็กิน
อันนี้ทอดอะไรอยู่ครับ
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดเหรอ เค เอฟ ซี สู้ได้ไหม อร่อยกว่า เค เอฟ ซี เหรอ
เค เอฟ ซี ก็ยังต้องมาชิมที่นี่นะครับ
อันนี้ A ถึง Z เลยใช่เปล่า โอ้โห A to Z เลยเนาะ
ใช่ครับ
เค เอฟ ซี ยังอยู่กลางๆ
เค เอฟ ซี ยังไกลอยู่
อ่า เจ๋ง อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว นะครับนี่ ดูจานวางก้อนๆกันเยอะแยะเนี่ยคือเตรียมไว้นะไม่ใช่ไม่มีใครกินแล้วเหลือไม่ใช่นี่เขาวางเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวคนจะมากันใหญ่ตอนเช้าเขาไปใส่บาตรก่อนนะแล้วค่อยมารับประทาน นะครับขายก๋วยเตี๋ยวฟรีนะครับไม่ใช่ขายเลี้ยงเป็นโรงทานนะครับเจ้าเดียวกันแต่คนละหม้อ
โบใส่น้ำให้พี่เขาก่อน
ก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงโดยคณะลูกสาวเจ้าคุณ เจ้าคุณลูกสาวเยอะนะทั้งๆที่ไม่ได้แต่งงาน นี่กำลังลวกหมูอยู่นะครับไม่ใช่ทำลวกๆนะนี่ลวกให้สุกนะครับ อ่า น่าอร่อยเพียงใดชมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงผลไม้ฟรีทานแล้วรวยตลอดชีวิต พ่อเรารวยสักอย่างนะครับรวยคุณธรรมนะครับธรรมะรวยมากๆลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานก็จะรวยตามท่านไปด้วยนะครับ มีผลไม้มาจากสวนโดยตรงติดถุงเอาไว้ให้หิ้วกลับบ้านได้ด้วยไปรับประทานที่อื่นได้ด้วย มีเท่าไหร่จำหน่ายหมดนะครับจำหน่ายแบบให้ฟรีนะครับไม่ไม่จำหน่ายเสียตังค์นะ
กินแล้วรวยนะคะ
กินแล้วรวยนะครับ แม่แม่ชีรับรองนี่
ถ้าไม่กินแล้วไม่รวย
อ่า นี่ บรรดาศิษยานุศิษย์พุทธบริษัทเข้าแถว กันยาวใช่ครับ ไปดูที่เขาเข้าแถวรออะไรกันอยู่ตีตั๋วหนังเหรอเปล่า หนมครกครับหนมครก นะครับ นี่ หนมครกเนี่ยไม่เคยจืดจางครับ ลูกค้ามาตั้งแต่เช้าเลยฮะ หางถึงหางนะครับ ไม่มีการแซงคิว นี่ครับจานขนมครก นี่ปล่อยให้เย็นก่อน นี่ เอาไปคนละกระจาด
วัดท่าซุงค่ะ
มาจากไหนนะ
วัดท่าซุง
วัดท่าซุงทำไมยังบอกว่ายังกรอบอยู่ล่ะ
อ๋อ
นึกว่ามาจากสุพรรณ
ไม่ใช่ค่ะ
ขูดไปถึงดาวดึงนั่นน่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะ กระทะขนมครกมีหลายหลุมนะครับรับประทานไม่หมด กระทะทั่วไปอ่ะมีหลุมเดียว
ถ่ายมาถ่ายกระทงหรือยังเนี่ยดูเหงื่อตกเลยคนถ่าย
กำลังคุยเขี่ย ถาดขนมครกกันอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ทันค่ะ
เนี่ยไม่ทานจำหน่ายเลยครับมีฟรีนะครับเนี่ยไม่เสียตังค์ อันนี้เป็นหมาตัวเมียหน้าเป็นกระชื่อสโนไวท์
จะเปิดให้เพื่อนดูนี่ไงวัดท่าซุง
อันนี้คือคนแคะนะครับไม่ใช่คนแคระนะคนแคะสโนไวท์และคนแคะแคะขนมครกเอามารวมกัน
น้ำไหม
เจ้านี้ มาเลี้ยงทานมี ไส้กรอก แล้วก็อะไรนะอีกเนี่ยเป็ดเหรอหรือไก่ หมู
ขาหมูค่ะ
ขาหมูแต่หั่นเรียบร้อยแล้วกระดูกไม่เอาอันนี้อันนี้ทอดมันเขาเรียกอีกอย่างนึงว่าอะไรนะ
ปลาเห็ด
ปลาเห็ดนะฮะเอาปลากับเห็ดมารวมกันเลยเป็นปลาเห็ด แค่ชื่อนะครับแต่เนื้อนะเนื้อปลา อันนี้ กระเพาะปลานะครับ นี่เลี้ยงในโรงทานนะครับมาจากคณะสุขโตจังหวัดอะไรครับ มาจากกรุงเทพนะครับ นะครับนี่ผู้ที่มาเลี้ยงนะครับมาเลี้ยงอาหารนะครับคนที่วัดเนี่ยได้บุญโขเลยเพราะคนที่ทำบุญที่วัดเนี่ยก็เป็นนักบุญอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งเป็นบุญใหญ่นะครับเลี้ยงคนทำบุญเนี่ย นี่ผู้ที่มาเลี้ยงนะครับ นักเรียนก็มาช่วยรับประทานด้วยมาช่วยทำงานด้วยนะครับ นี้อันนี้เลี้ยงน้ำปานะนะครับนักเรียนก็มารับประทานแก้เหนื่อยนะครับทำงานมาแล้วนี่คนเลี้ยงน้ำอยู่นี่นะจ๊ะนักเรียนวัดท่าซุงมาช่วยกันรับประทานน้ำนะครับหลังจากช่วยงานเหนื่อยแล้วก็มาดื่มน้ำกัน ผัดหมี่ โคราชนะครับส้มตำ ผักหลายๆชนิดที่ในกรุงเทพไม่ค่อยจะมีนะครับ นี่ทั้งน้ำพริกน่ารับประทานนะครับ อันนี้มาจากคณะปักธงชัยอาจารย์เชิดนะครับ คณะคุณสมชายคุณนุจรี
เครื่องเออมีทรงเครื่อง
บะหมี่ทรงเครื่องนะครับ
ยายสมใจ
อ่าแม่ชีนั่งประจำที่อยู่แล้วเนี่ย
เฝ้าที่ให้
มาเฝ้าให้คนธรรมดาไม่เฝ้าเอาแม่ชีมาเฝ้า
เออญาติกัน แล้วคุณสมเออคุณสม
ตอนนี้มีแต่เส้นหมี่นะครับเครื่องยังไม่มาเอาไว้ทรงเครื่องตอนเพล
ยายสมใจ
คุณยายสมใจ เลี้ยงไอศครีมแต่ขณะนี้ถังไอศครีมกำลังเดินทางมาเลยไม่มีให้ดู คุณเอคุณดวงน้ำมะพร้าวปั่นคุณมหันนบและคณะขนมถังทอง ขณะนี้รับประทานก่อนที่จะเลี้ยงนะครับเลี้ยงตัวอ่อน เลี้ยงตัวก่อน นี่ส้มนะครับเอามาเป็นลังๆเลยภาษาจีนยังอยู่เลยเนี่ยสั่งมาจากจีนแดงโดยเฉพาะ เลี้ยงทั้งหมดนะครับไม่ใช่มีแต่กล่อง อันนี้แกะกล่องออกมาแล้วข้างในจะเป็นส้มนี่สีสวยไม่อยากกินเลยเก็บไว้ดูเล่นดีกว่ามั้ง อันนี้เป็นขนมถังทองนะครับหน้าตามีหลายอย่างลูกค้ากินฟรีได้ยังเลือกได้อีก นี่นะครับขนมถังทอง นี่คนมาทำโรงทานเลี้ยงนะครับขนมถังทอง
ไม่อยากออก
นี่ นี่นะครับถังเรียงกันเป็นตับเลยแปดถัง นี่ทำไม่ทันนะครับเนี่ย อันนี้ไม่มีหน้าเดี๋ยวเอาหน้าไปเติมที่หลังไปเมคอัพอีกทีหนึ่งนะครับแล้วจึงจะรับประทานได้
เอาไปแต่งตัว
จ้า
นี่ค่ะถ้ามี
ดูถาดที่ว่างเชียวคนมารับประทานกันเยอะแยะแสดงว่าอร่อยฝีมือสุดยอด เอ๋นี่นะครับอันนี้แป้งดิบที่จะมาทำให้สุกที่ถังทองนะครับ นี่ดูคนเคาะซะก่อนหน้าตาเป็นยังไง นะครับ เห็นไหมทำทานแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสบุญอุศลเยอะแยะนะครับ อันนี้เครื่องปรุงนะครับ ไข่เจียวนะครับสุดยอดอาหารประจำชาติไทย ข้าวไข่เจียวอย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วนะครับใส่น้ำปลาเยอะๆเค็มมากๆจะได้กินน้อยๆนะครับ มีเครื่องเคียงเป็นแตงกวานะครับ ตักได้ตามอัธยาศัย ถ้าเขียดตัวก็กินไข่นะครับ คนตักก็ยิ้มคนทำก็ยิ้มนะครับ นี่นะครับท่านที่มาเลี้ยงข้าวไข่เจียวนะครับแม่มนมนเหมือนกับรูปร่างของไข่นะครับ น้ำปานะอีกเจ้าหนึ่งนะครับมีน้ำมะขามน้ำสมุนไพรน้ำลำไย นะครับ ตักได้ตามอัธยาศัยนะครับ น้ำเก๊กฮวยหมด น้ำเก๊กซิมมีไหม อ่า